ថ្ងៃនេះសូមចេញវីដេអូនិយាយបន្តិចបងប្អូនពីរឿងបញ្ហាស្រុកខ្មែរនិងប្រជាជនចិនប្រជាជនកូរ៉េដែលមានបញ្ហានៅស្រុកខ្មែរ។
โอ้โหเขมรออกมาตั้งคำถามนะครับว่าคนอย่างประธานาธิบดีเกาหลีใต้เนี่ยเป็นคนประเภทไหนออกมาใช้คำว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศแห่งอาชญากรได้ยังไงเพราะกัมพูชามีแต่คนดีและรักสันติภาพและถึงแม้จะมีชาวเกาหลีใต้มาเสียชีวิตที่กัมพูชาแต่มันก็เป็นฝีมือของคนจีน ทูตเขมรในเกาหลีใต้ควรที่จะมีการส่งจดหมายไปตักเตือนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ซะบ้างโอ้จะเอาอย่างนั้นเลยเหรอครับเขมร ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ตามธรรมเนียมถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้ก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยแต่ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องน้าแบบเป็นชิ้นเป็นอันอย่าลืมนะครับช่วงนี้น้ามีโปรโมชั่นหมอนโซโลมอนมานำเสนอนะครับซึ่งแถมดึงกันไปเลยไม่ว่าจะเป็นการจับคู่ระหว่างหมอนกับหมอนหรือว่าจะเป็นหมอนกับหมอนข้างนะครับถ้าใครสนใจก็จัดไปเลยคนละ 10-20 ชุดและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าถึงประเด็นที่กำลังเป็นดราม่าฉ่ำๆอย่างที่ทุกคนรู้ครับย้อนกลับไปประมาณสัก 2-3 วันที่ผ่านมานะมันมีดราม่าเกิดขึ้นที่กัมพูชานะครับนั่นคือมีการเปิดเผยจากสื่อเกาหลีใต้ว่ามันมีนักศึกษาชาวเกาหลีใต้คนหนึ่งไปเสียชีวิตที่กรุงพนมเปญนะครับและที่น้าบอกว่าข่าวนี้เนี่ยมันถูกเปิดเผยออกมาจากสื่อเกาหลีใต้เพราะตอนแรกเนี่ยสื่อกัมพูชาไม่มีการทำข่าวออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับทั้งที่เกาหลีใต้เนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะให้รัฐบาลกัมพูชาเนี่ย อธิบายกลับมาว่าเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพียงแต่รอแล้วรอเล่ารัฐบาลกัมพูชาก็ไม่มีการชี้แจงอะไรไปใดๆทั้งสิ้นนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยทางรัฐบาลเกาหลีใต้ก็ไม่ทนรอการชี้แจงจากรัฐบาลกัมพูชาแล้วก็เลยมีการแฉเรื่องนี้ออกมาด้วยตัวเองแถมที่มันหนักไปกว่านั้นก็คือหลังจากที่มันมีการแฉเรื่องนี้ออกมานะครับโอ้โหทางประธานาธิบดีของเกาหลีใต้เนี่ยได้มีการออกมาประณามประเทศกัมพูชานะครับว่าเป็นประเทศที่มีแต่โจรโดยเฉพาะเมืองกรุงพนมเปญเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีแต่แก๊งอาชญากร แล้วก็เป็นส่วนรวมของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีการออกมาประกาศเตือนชาวเกาหลีใต้ทุกคนนะครับว่าอย่าริเดินทางไปที่กัมพูชาโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะเมืองกรุงพนมเปญนะครับแล้วก็มีอีก9เมืองในกัมพูชาที่ทางรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยออกมาประกาศห้ามพลเมืองของพวกเขาเนี่ยเดินทางไปเหยียบที่นั่นซึ่งหลังจากที่มันมีการแฉข่าวนี้ออกมาจากทางเกาหลีใต้นะครับโอ้โหคนเขมรก็ดิ้นกันพล่านในทันทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเขมรที่อยู่ในประเทศหรือว่านอกประเทศนะโดยคนในประเทศเนี่ยได้ออกมาสวดกันยับเลยนะครับว่าการที่เกาหลีใต้ออกมาประกาศแบบนี้เนี่ยมันไม่แฟร์กับคนเขมรเลยเพราะคนที่มันก่อเหตุทำให้นักศึกษาชาวเกาหลีใต้เสียชีวิตเนี่ยมันไม่ใช่คนเขมรมันคือคนจีนและรัฐบาลกัมพูชาเราก็สามารถจับผู้กระทำความผิดมาลงโทษได้แล้วทำไมถึงยังเอาเรื่องนี้มาเผยแพร่อีกเหตุการณ์เนี่ยมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วด้วยแล้วทีเวลาประเทศไทยเนี่ยมีข่าวว่ามีการทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีใต้ที่ประเทศไทยสื่อเกาหลีใต้รัฐบาลเกาหลีใต้หรือว่าประธานาธิบดีเกาหลีใต้ไม่มีการแฉข่าวอะไรแบบนี้บ้างรวมถึงตอนนี้ทางกัมพูชาก็โดนประเทศไทยเนี่ยลุกล้ำพื้นที่อธิปไตยโดยลุกล้ำมาตั้งนานแล้วเป็นเดือนๆทำไมเกาหลีใต้ถึงไม่มีการรายงานข่าวนี้ทำไมถึงไม่มีการออกมาปกป้องกัมพูชาบ้าง แต่พอมีเรื่องเสียหายของกัมพูชาก็รีบออกมาทำข่าวกันใหญ่โตทำแบบนี้มันเหมือนกับเป็นการต้องการที่จะทำลายชื่อเสียงการท่องเที่ยวของกัมพูชาชัดๆส่วนใหญ่แล้วคนเขมรในประเทศเขาก็จะโสดเอาไว้ประมาณนี้นะ ส่วนสำหรับเขมรในเกาหลีใต้ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหแทบจะไม่มีที่ยืนในสังคมเกาหลีใต้เลยนะครับเพราะเดินไปไหนก็มีแต่คนมองหน้าและพอเปิดข่าวดูเนี่ยก็เห็นแต่ข่าวที่ว่ามีหนุ่มชาวเกาหลีใต้มาเสียชีวิตที่กัมพูชานะครับก็คือสื่อเกาหลีใต้เนี่ยรายงานข่าวนี้เอาไว้ทั้งวี่ทั้งวันเลยนะทำให้แรงงานเขมรที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยถึงกับกินข้าวไม่ได้นอนกันไม่หลับกันเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่ทว่าล่าสุดมันมีอินฟูเขมรคนหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยทำอาชีพเป็นแม่ค้าขายครีมนะน่าจะรับครีมมาจากประเทศไทยด้วยเธอเนี่ยได้มีการออกมาตั้งคำถามนะครับว่าทำไมประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ถึงได้ออกมา พูดว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศที่อันตรายมีแต่แก๊งอาชญากร ทั้งที่กัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศที่สันติและรักสงบประธานาธิบดีเกาหลีใต้คุณพูดแบบนั้นคุณต้องการอะไรกัมพูชาเป็นประเทศเล็กๆคุณไม่ควรที่จะใช้คำว่าประเทศแห่งอาชญากรคุณเนี่ยเป็นคนประเภทไหนกันแน่ถึงได้พูดแบบนั้นแล้วสถานทูตกัมพูชาเนี่ยทำอะไรอยู่ทำไมไม่มีการส่งจดหมายไปตักเตือนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ว่าสิ่งที่เขากำลังพูดกำลังให้ร้ายประเทศกัมพูชาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดสิ่งที่ถูกก็คือประธานาธิบดีเกาหลีใต้คุณควรที่จะออกมาประณามคนจีนเสียมากกว่าไม่ใช่ออกมาให้ร้ายประเทศกัมพูชาแบบนี้ แม่ค้าขายครีมของคนเขมรเขาก็มีการวิเคราะห์เอาไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มันมีแม่ค้าขายครีมคนนี้ได้มีการวิเคราะห์เรื่องนี้เอาไว้รวมถึงล่าสุดรัฐบาลเกาหลีใต้นำโดยประธานาธิบดีเกาหลีใต้สั่งห้ามคนเกาหลีใต้เนี่ยมาเที่ยวที่กัมพูชาพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าประเทศกิมจิก็เป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัยและเป็นอันตรายเช่นเดียวกันแต่กัมพูชาก็ไม่เคยออกมาป่าวประกาศแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทั่วโลกมันก็มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นทั่วทั้งโลกนั่นแหละประเทศไทยก็มีเวียดนามก็มีลาวก็มีรวมถึงเกาหลีใต้เองก็มีแต่ไม่มีใครเอาพฤติกรรมแย่ๆของแต่ละประเทศนั้นมาเผยแพร่ รวมถึงตัวคุณเองเกาหลีใต้ก็ไม่ต้องการที่จะให้ต่างประเทศได้รู้ว่าภายในประเทศนั้นมันมีเรื่องผิดกฎหมายภายในประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีแรงงานเขมรถูกทำร้ายร่างกายในเกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็ไม่เคยออกอากาศเกี่ยวกับเรื่องนี้รวมถึงก็เคยมีแรงงานประเทศไทยไปทำเรื่องผิดกฎหมายที่เกาหลีใต้เกาหลีใต้ก็แทบจะไม่ทำข่าว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็พูดเกินไปเหมือนกับคนเขมรไม่มีคนดีเลยภายในประเทศประเทศกัมพูชามีคนดีตั้งมากมาย ที่เขาพูดแบบนั้นมันเหมือนกับว่าเหมารวมว่าประเทศกัมพูชาทั้งประเทศมีแต่คนไม่ดี ทั้งๆที่คนที่ก่อเรื่องมันคือคนจีน การให้ข่าวใส่ร้ายกัมพูชาแบบนี้มันไม่ถูกต้องนัก คุณควรที่จะประณามการกระทำของคนจีนน่าจะถูกต้องซะกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเกาหลีใต้กล้าออกมาให้ข่าวใส่ร้ายกัมพูชาแบบนี้นั่นหมายความว่าพวกเขาเลือกที่จะสนับสนุนประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าต้นเหตุของเรื่องมันเกิดจากความโลภของคนเกาหลีใต้เองนั่นแหละที่ต้องการเงินถ้าไม่ต้องการเงินที่มันมากเกินไปก็คงจะไม่โดนหลอกคุณควรที่จะสั่งสอนคนในประเทศของคุณมากกว่าว่าอย่าเห็นแก่เงินและไม่ควรที่จะโลภ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าผมเนี่ยเคยทำงานที่เกาหลีใต้อยากจะบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยแก๊งอาชญากรโคตรจะเยอะและชอบข่มขู่ชาวต่างชาติชอบรีดไถเงินชาวต่างชาติเรื่องแบบนี้เกาหลีใต้ไม่เคยที่จะออกข่าว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่เข้าใจรัฐบาลเกาหลีใต้ก็เป็นคนเกาหลีใต้เองนั่นแหละที่หลอกคนเกาหลีใต้มาทำงานที่เขมรทำไมถึงไม่พูดความจริง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศเกาหลีใต้ไม่เคยพูดเรื่องดีๆของกัมพูชาเลยแม้แต่ครั้งเดียวนี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นไม่เคยเห็นค่าของเราเห็นว่าเราจนก็เลยดูถูกและเหยียดหยาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็พูดใส่ร้ายเรามากจนเกินไป ถึงขนาดห้ามคนเกาหลีใต้มาเที่ยวที่เขมร แล้วแบบนี้ชาวต่างชาติที่ไหนพวกเขาจะกล้า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศเกาหลีใต้ไม่เคยโทษตัวเองเลย คิดว่าเป็นประเทศที่รวยจะพูดโจมตีใครก็ได้เหรอ ในความเป็นจริงแล้วคุณควรที่จะโทษคนของคุณเองนั่นแหละ ที่เห็นแก่เงิน ถ้าไม่เห็นแก่เงินก็คงจะไม่ต้องมาเสียชีวิตที่ต่างประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เกาหลีใต้ไม่เคยให้ร้ายกัมพูชา แต่ตั้งแต่มีเหตุการณ์ปะทะระหว่างไทยกับกัมพูชา เกาหลีใต้ก็เริ่มแสดงตัวตนว่าเขานั้นอยู่ฝั่งประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเวลามีเหตุการณ์อะไรเกี่ยวกับความเสียหายระหว่างประเทศ ควรที่จะมีการเคลียร์ระหว่าง2รัฐบาล ไม่ควรที่จะมีการเปิดเผยข้อมูลอะไรแบบนี้ เพราะชื่อเสียงของประเทศกัมพูชามันจะเสียหาย แล้วเกาหลีใต้พวกคุณจะรับผิดชอบอะไรเราได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือการจับมือกันระหว่างประเทศไทยและเกาหลีใต้ พวกเขาจับมือกันเหยียบเขมร เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขานั้นต้องการทำลายเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนจีนกับคนเกาหลีใต้เป็นคนก่อเหตุเรื่องนี้ แต่รัฐบาลเกาหลีใต้ดันออกมาประณามประเทศกัมพูชา มาบอกว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศแห่งอาชญากรรม ทำแบบนี้มันไม่แฟร์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคนประเทศตัวเองมาทำความผิดที่กัมพูชา แต่ดันมาโทษประเทศกัมพูชา เกาหลีใต้ก็ไม่ต่างอะไรกับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศเราจนเราถึงได้โดนพวกเขาดูถูกแบบนี้ ปัญหาทุกสิ่งอย่างมันเริ่มต้นจากประเทศไทย พวกเขาเป็นส่วนร่วมของแก๊งอาชญากรและแก๊งเหล่านั้นก็ย้ายมาตั้งถิ่นฐานที่กัมพูชา แต่ประเทศเกาหลีใต้ไม่เคยแม้แต่จะเอ่ยถึงประเทศไทยเลย แม้แต่นิด ดันออกมาประณามประเทศกัมพูชา ว่ากัมพูชาเป็นประเทศแห่งอาชญากร การพูดแบบนั้นมันก็ร้ายแรงจนเกินไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าชาวเกาหลีใต้คนนั้นก็เสียไปแล้ว แล้วแก๊งเหล่านั้นก็ถูกรัฐบาลจับกุมตัวได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ควรจะจบ ทำไมรัฐบาลเกาหลีใต้ถึงไม่ยอมจบ ทำไมถึงยังออกมาเผยแพร่เรื่องนี้ให้คนทั้งโลกได้รับรู้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารัฐบาลกัมพูชาจะต้องส่งจดหมายไปตักเตือนกับคำพูดของประธานาธิบดีเกาหลี ว่าเขาไม่ควรพูดแบบนี้ออกมา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอยากได้เงินเองแล้วมาโทษคนอื่น ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็หลักๆคอมเมนต์ของคนเขมรแทบจะ 100% ก็คือ พวกเขาเนี่ยดิ้นกันพลานเลยนะครับ ไม่พออกไม่พอใจที่ รัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยออกมาประกาศลั่นเลยนะครับว่าประเทศกัมพูชาเป็นประเทศแห่งอาชญากรนะครับ แล้วก็สั่งด่วนห้ามคนเกาหลีใต้เนี่ยไปเหยียบที่กัมพูชานะครับ โอ้โห ดูเหมือนกับว่าตอนนี้รัฐบาลเกาหลีใต้จะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ และบางคอมเมนต์เนี่ยนะก็งงๆนะครับว่าเกาหลีใต้มาแฉว่ามีคนเนี่ยเขาเสียชีวิตที่กัมพูชา คนเขมรดันมาโทษพี่ไทยซะอย่างนั้นนะ หาว่าเกาหลีใต้เนี่ยจับมือกับประเทศไทยใส่ร้ายป้ายสีประเทศของตัวเองซะอย่างนั้นนะครับ โอ้หัวกูจะปวด ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชน ให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วย และก่อนที่เราจะลาจากกันไปอย่าลืมนะทุกคนถ้าอยากจะสนับสนุนช่องนะ ก็จัดกันไปหมอนโซโลมอนกันคนละ 1-2 จุดนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะซื้อ1แถม1กันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการจับคู่ระหว่างหมอนคู่กับหมอนหรือว่าจะเป็นหมอนคู่กับหมอนข้างนะหรือว่าจะเป็นแพ็กเกจครอบครัวซื้อหมอน2ใบแถม1หมอนข้างกันไปเลยนะครับส่วนคุณสมบัติเนี่ยก็คือทำจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์สามารถยัดเข้าไปซักในเครื่องซักผ้าได้นะครับแล้วก็ถ้าใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องปวดไหล่ปวดคอปวดบ่าหมอนโซโลมอนสามารถช่วยคุณได้นะเพราะออกแบบมาจากสรีระของประชาชนไทยส่วนใหญ่นะครับและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีจ้า